มากกว่าแค่ขนม ต้มใบพ้อ บทเรียนจากคนเฒ่าสู่คนรุ่นใหม่ สะท้อนคุณค่าภูมิปัญญาท้องถิ่น ในยุคที่วัฒนธรรมพื้นบ้านกำลังถูกท้าทาย ชมรมผู้สูงอายุตำบลคลองขุดจังหวัดสตูล ได้ลุกขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญในการส่งต่อมรดกทางวัฒนธรรม ด้วยการจัดกิจกรรมพิเศษที่โรงเรียนบ้านคลองขุด เพื่อถ่ายทอดวิธีการทำขนมต้มสามเหลี่ยม หรือต้มใบพ้อ ขนมโบราณที่กำลังจะเลือนหายไปให้แก่คนรุ่นใหม่ กิจกรรมนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด ภูมิปัญญาท้องถิ่นใต้ถุนอาคารจันผา โดยมีกลุ่มผู้สูงอายุที่มีฝีมือในการทำขนมกว่า 20 คน มาเป็นครูสอนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 จำนวน 35 คนอย่างใกล้ชิด ตั้งแต่การเตรียมวัตถุดิบไปจนถึงขั้นตอนที่ซับซ้อนที่สุดอย่างการห่อใบพ้อ ให้เป็นทรงสามเหลี่ยมที่สวยงาม นางประภัยอุบลพงศ์สมาชิกชมรมผู้สูงอายุคลองขุด เล่าถึงความตั้งใจของโครงการว่า ต้มใบพ้อเป็นขนมที่คนใต้ทำกันมาตั้งแต่โบราณ โดยเฉพาะในงานบุญสำคัญเช่น วันทำบุญเดือน10หรือวันชักพระ แต่ตอนนี้คนรุ่นใหม่ทำกันไม่เป็นแล้ว เพราะการทำขนมชนิดนี้ใช้เวลาและความตั้งใจสูง เราจึงอยากรักษาประเพณีไว้ไม่ให้สูญหายไป
เด็กเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง แต่เขาจะได้เห็นว่าการทำต้มเนี่ยใช้อะไรบ้าง ถ้าเขาสนใจต่อไปเขาจะหัด พอหัดแล้วก็จะเป็นไปเอง ถ้ามิฉะนั้นแล้วมันก็จะสูญไปเลยนะคะ ตรงนี้ก็เลยรักษาเอาไว้บางคนทำเป็นบางคนไม่เป็น แต่ว่าเราก็ไม่ได้คำนึงถึงว่า 100% ของเด็กที่จะทำเป็น แต่อย่างน้อย 30-40% จะเป็นนะคะ แล้วถ้าแกสนใจต่อไปภายหน้าแกอาจจะทำขายเป็นอาชีพอย่างหนึ่งได้ค่ะ
หนูได้ทักษะความรู้แล้วก็วิธีการทำข้าวเหนียวค่ะ ขั้นตอนที่ยากที่สุดหนูก็คิดว่าน่าจะเป็นการ ทำแบบห่อค่ะ ถ้าฝึกไปเรื่อยๆก็อาจจะ ง่ายขึ้น
กิจกรรมนี้จึงเป็นมากกว่าแค่การเรียนทำอาหาร แต่คือการสร้างการเรียนรู้ที่ยั่งยืนผ่านการลงมือทำ ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของโรงเรียน
ก็เป็นการส่งเสริมที่ดีนะครับ เพราะทุกปีนะครับก็จะมีชาวบ้านมีชุมชนนะครับก็เข้ามาร่วมในเรื่องของการส่งเสริมในประเพณีวัฒนธรรมเหล่านี้นะครับ ก็คือนอกจากว่าการทำขนมต้มเสร็จแล้วเราก็จะมีการส่งเสริมให้เด็กได้ไปวัดนะครับในเรื่องของภารกิจในเรื่องของศาสนาตามที่ตนเองนับถือนะครับ
เรื่องราวของต้มใบพ้อจึงไม่ใช่แค่การเรียนรู้การทำขนม แต่คือบทเรียนที่มีชีวิต ที่สอนให้คนรุ่นใหม่ได้รู้คุณค่าของรากเหง้า และเข้าใจว่าการรักษาประเพณีคือการสร้างอนาคตให้กับตนเองและชุมชนอย่างแท้จริง อย่าลืมกดติดตามส่องใต้นิวทุกช่องทาง แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารจังหวัดสตูล ส่องใต้นิวรายงาน